อัดว้าพี่น้องจ๋า <laughs> ลำบากแท้ยุคบ้าบอนี่นะบ้านเมืองบ้าบอพี่น้องจ๋าเมื่อกี้ถามปีเปิ้นว่าอันเปิ้นยะอะหยังกันนะฮะที่ผมถ่ายก็หันกระเท้าเนี่ยว่าแจ้อย่างนะปีเปิ้นว่ายุคนี้บ่ได้เนอะถ่ายเห็นหน้านี่โดนเนอะ <laughs> เออแต่ลืมไปพี่น้องจ๋าอันผมตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นสันกำแพงถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋าอันที่ต่างหลังนี่เปิ้นมุงกันอย่างกันไม่ใช่นะเปิ้นจัดล็อกครับพี่น้องจ๋าผมก็หันเออเปิ้นมานั่งท่าตั้งแต่ตอนสามโมงบ่ายสองโมงด้วยซ้ำกว่าจะได้ล็อกกว่าจะได้ขายครัวเหมือนโลตัสเหมือนที่เปิ้นไปขายครัวเมื่อก่อนนะครับผมขายกาแฟครับพี่น้องจ๋า มันขายบ่ได้หาที่ขายบ่ได้เอ็นดูครับบอกาแม่กาอย่าว่ากับผมจะเป็นวัดนิพกพเนจรฮ้องเพลงเลยครับพี่น้องจ๋ายังหาที่ฮ้องมาได้บ่เดี๋ยวนี้โหทำตายแล้วครับอยากได้ท่านผู้ว่ากรุงเทพมาบริหารจังหวัดเชียงใหม่แต่แต่เนาะพอแล้วโอ้ยหากินกันยากแต่โอ้ยแล้วจะไปถ่ายนี่ก็ไม่ได้แล้วเนี่ยอ่ะผมจะถ่ายให้ให้ให้ท่านหันบรรยากาศทางหลังก็ไม่ได้หันอาหารก็ หันก้ากับรองเท้ากับเกือกแล้วกับกางเกงอันส่วนล่างเปิ้ลแล้วกันนะ <laughs> จะไปให้พออย่างอย่างอื่นคงบ่ได้ละโอ้บ้าบอออกกฎหมายแล้วถ้าใบขับขี่อย่างเวลาไปถ่ายเปิ้ลจะไปจับเปิ้ลยังบ่ได้เนอะอย่าไปย่าอันเนอะใบขับขี่นี่โดนจับนะบ่ได้นะผมจะแจ้งความกลับเลยเนอะขอบอก <laughs> เปิ้ลว่าจะอันนะไม่ใช่ผม <laughs> พูดบ้าบอบ้านเมืองกลับเจอ